ผมเป็นคนจริงจังแล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นกับงานถ้าเกิดผมอยากจะรู้อะไรแล้วเนี่ยผมต้องพยายามรู้ให้จริงรู้ให้ลึกให้ได้ครับว่ามันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงครับเพื่อจะได้ไปสอนคนอื่นต่อได้หรือว่าทำงานออกมาให้มันดีกว่าที่เขารายงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยบางทีมันก็เป็นเป็นข้อเสียเหมือนกันเพราะว่ามันบางทีมันเราเครียดเรากดดันตัวเองเหมือนกันว่าเขาสั่งมาแล้วเขาจะผิดหวังหรือเปล่าในในสิ่งที่เขามอบหมายเรามาแล้วอะไรเงี้ยคือเราอยากให้คนที่ให้งานเรามาเนี่ยได้รับงานที่ดีที่สุดกลับไปอะไรเงี้ยเราก็จะทำเต็มที่เท่าที่เท่าที่เราทำได้อะไรเงี้ย คือที่บ้านผมเนี่ยจริงๆไม่ไม่ได้มีฐานะดีอะไรเท่าไหร่นะครับคือคุณพ่อผมทำอาชีพประมงอย่างเดียวนะครับแล้วแล้วคุณแม่เป็นเป็นแม่บ้านมันก็จะมีรายได้เนี่ยแค่พอกินพอใช้อยู่นะครับ แล้วคุณพ่อผมเนี่ยเลิกเลิกทำประมงมาสิบกว่าปีแล้วเพราะนั้นตัวผมเองก็ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวต้องดูแลพ่อแม่น้าที่ที่แบบคอยดูแลเรามาตั้งแต่ยังเล็กครับเพราะนั้นเราคิดว่าเราต้องทำอะไรที่มันคือเต็มที่อ่ะเท่าที่เราทำได้นะครับเพื่อจะดูแลบุคคลที่แบบมีบุญคุณกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นก็เลยเลยเป็นสิ่งที่ ผมตั้งใจทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดมา หลังจากที่ผมสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกนะครับพอเข้ามาเป็นอาจารย์เราก็รู้ว่างานวิจัยเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมก็เริ่มมองว่าเอ๊ะผมจะเริ่มงานอะไรดีผมก็ใช้ฐานข้อมูล Scopus ในการดูว่างานวิจัยช่วงช่วงปี สองพันสิบ เนี่ยมันมีจำนวน Publication อะไรที่แบบเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญมันจะมีอยู่ประมาณสักสามหัวข้อแต่หัวข้อที่เราสนใจเนี่ยคือเป็นเรื่องของปัญหาภาวะโลกร้อนพอผมมองตรงนั้นปุ๊บว่าหัวข้อนี้ผมสนใจแล้วเนี่ยผมก็ดูว่าผมจะเจาะประเด็นลงไปทำเรื่องอะไรต่อเราก็พบว่าไอ้ตัวก๊าซที่ทำให้เกิดปัญหาภาวะโลกร้อนเนี่ยมันคือก๊าซเรือนกระจกซึ่งมีอยู่หลายตัวนะครับแต่ตัวก๊าซที่มีปริมาณมากที่สุดเนี่ยคือตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เราก็มองไปที่เรื่องของกระบวนการแยกและกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเพราะว่าตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เองเนี่ยเวลามันปล่อยมาเนี่ยมันปล่อยมาพร้อมกับแก๊สตัวอื่นนะครับเราไม่สามารถที่จะเก็บได้ทันทีเราก็ต้องมีการแยกออกมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการพัฒนาตัวแยกนะครับคือเราเรียกว่าตัวดูดซับผมเลยเริ่มงานวิจัยตรงนี้มาทีนี้ผมก็มาคิดต่อว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยที่เราแยกมาแล้วครับมันจะเอาไปทำอะไรดีเราก็เลยอยากที่จะเปลี่ยนให้มันเป็นสารมูลค่าเพิ่มอย่างเช่น ตัวโอเลฟินซึ่งเป็นสารตั้งต้นที่สำคัญในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีก็สองงานนี้แหละครับเป็นงานที่ผมรู้สึกภาคภูมิใจเพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเกิดเอ่ยชื่อเรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยคนน่าจะนึกถึงผมอยู่บ้างเพราะว่าผมค่อนข้างโดดเด่นด้านนี้นะครับ ก็คือว่ามันมีสถาบันหรือหน่วยงานหนึ่งเนี่ยในมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดมาทำการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็ทำการจัดลำดับตรงนี้ขึ้นมา ข้อมูลโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นไปที่การอ้างอิงที่ถูกตีพิมพ์อยู่ในฐานข้อมูล Scopus เขาใช้ความสำคัญไปที่นักวิจัยที่มี paper เป็นชื่อผู้แต่งคนเดียวเลย และให้ความสำคัญไปที่นักวิจัยที่มีชื่อแรกและก็ชื่อท้ายพอเขาได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลมาแล้วว่าตำแหน่งต่างๆ เหล่านี้มีบทบาทสำคัญและเข้าใจงานตรงนั้นอย่างอย่างลึกซึ้ง และก็นำมาคำนวณเป็นคะแนนนะครับเขาเรียกว่า C score แล้วก็เอา นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกมาเรียง ranking กันว่าใครได้คะแนนอยู่ในช่วงเท่าไหร่ แล้วเขาก็ตัดมาที่ สองเปอร์เซ็นต์ ใครติดอยู่ตั้งแต่ หนึ่ง ถึงเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าอยู่ใน สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าถูกจัดลำดับเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของโลกในสาขานั้นๆ สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยมันมาจากการอ้างอิง งานวิจัยตรงนี้ถูกเอาไปใช้ถูกเอาไปใช้คือมันมีการต่อยอดงานวิจัยตรงนี้ออกไปอย่างแพร่หลายขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นงานวิจัยที่ทั่วโลกให้ความสนใจ ซึ่งมันอาจจะมีผลกระทบต่อไปในอนาคต คือมันอาจจะไม่มีก็ได้แต่ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์แนวโน้มสูงที่มันอาจจะมีผลกระทบต่อไปในอนาคตนะครับ อันแรกเลยคือผมอยากให้งานวิจัยมันถูกเอาไปใช้ประโยชน์ แต่มันเป็นเรื่องยากนิดนึงไม่ไม่ไม่ยากนิดนึงหรอกยากเยอะเลย คือเราคนเดียวเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหาคนมาลงทุนที่แบบเชื่อว่างานตรงนี้เนี่ยมันจะเอาไปใช้ได้จริงๆ การทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยบางทีมันต้องใช้ความเชื่อใจ แล้วก็มีการทำงานร่วมกันมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นเรื่องยากเหมือนกัน แต่ว่าผมก็จะพัฒนางานให้มันดีมากขึ้นนะครับให้มันน่าเชื่อถือมากขึ้น และพยายามพิสูจน์ว่าการที่เราทำอยู่เนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆ ผมหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผมจะสามารถที่จะสร้างเทคโนโลยีที่มันเป็นของคนไทยทำให้มันเกิดการจ้างงานเกิดอะไรที่แบบมันมันช่วยทำให้คนไทยมีการกินดีอยู่ดีมากขึ้น ประเด็นที่สองเป็นเรื่องที่ผมอยากเต็มที่กับตัวนิสิตคือผมมองว่าประเทศเนี่ยต้องการคนที่คิดวิเคราะห์ที่เป็นระบบ เราก็แอบเข้าข้างตัวเองนิดนึงว่าเรามีความพร้อมทางด้านตรงนี้การคิดเป็นระบบอะไรตรงนี้นะครับเราเราอยากที่จะถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ของเรา มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบสามารถเอาไปใช้ต่อได้ใน หน้าที่การงานเขาอยากให้ลูกศิษย์ของผมทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับโดยโดยการที่เรามีส่วนช่วยถ่ายทอด ประสบการณ์การทำงานของเราลงไปให้เขา